Are you ready?
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ i l y Channel นะคะ ในวันนี้นะคะไอก็จะมารีวิวหูฟัง gaming gear กันอีกแล้วค่ะ กับเจ้าตัวนี้เลย นี่ หูฟังจากค่าย Plextone นะคะ รุ่น XMOWi RX1 ค่ะอ่าก็ตามที่เห็นเลยนะคะว่าตัวกล่องเนี่ยอายยังไม่ได้แกะซีลกันเลยนะคะ ก็เท่ากับว่าเดี๋ยวเราจะมา unboxing ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าเจ้าหูฟัง อาร์ เอ็กซ์ วัน ตัวนี้เนี่ยจะมีความน่าสนใจอย่างไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นหน้าตาของตัวกล่องหูฟังจากค่าย Plextone นะคะ รุ่น XMOWi RX1 ค่ะ ตรงรายละเอียดหน้ากล่องนะคะ ก็จะเห็นที่เขาเขียนไว้เลยค่ะว่า เป็นหูฟังรุ่น Duo Microphone ค่ะ ก็เท่ากับว่าตัวหูฟังตัวนี้นะคะ เขาให้ไมโครโฟนมาถึง สอง ตัวด้วยกันเลยค่ะ ก็ตามรูปภาพหน้ากล่องกันเลยนะคะ ก็คือเขาจะมีไมโครโฟนแยกเสียบมาให้ หนึ่ง ตัวนะคะ กับอีกตัวนึงเนี่ยก็จะเป็นไมโครโฟนที่ติดมากับสายหูฟังเลยค่ะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาโดยรวมของหน้ากล่องนะคะ ส่วนตัวที่อาได้มาเนี่ยก็จะเป็นสีแดงนะคะ ตามข้างกล่องเลย ก็จะแปะบอกสีไว้นะคะว่าตัวรุ่นที่เราซื้อมาเนี่ยเป็นสีอะไรเนาะ ส่วนข้างหลังกล่องเนี่ยก็จะเป็นรายละเอียดตัวหูฟังต่างๆนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมา unboxing กันเลยค่ะว่าข้างในเนี่ยเขาให้อะไรกันมาบ้างเนาะ นี่ เปิดแบบ ให้ดูกันเลยทีเดียวว่าไอเพิ่งเปิดจริงๆนะเนี่ย จากหลังกล่องนะคะ ของที่เขาให้มาเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ก็จะเป็นพวกคลิปหนีบปกเสื้อเนาะ แล้วก็ยางซิลิโคนสำรองนะคะ เอาไว้เปลี่ยนตรงช่องใส่หูฟังนะคะ และตรงหน้ากล่องตรงนี้นะคะ ก็จะมีตัวหูฟังนั่นเองค่ะ กับอันนี้ก็จะเป็นสายหูฟังนะคะ ที่เขาพันมาเก็บเอาไว้ตรงนี้เนาะ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็นตัวไมค์นะคะ ที่เป็นตัวเสียบแยกอีกตัวหนึ่งนั่นเองค่ะ ตัวกล่องก็จะมีแค่นี้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ก็จะมีคู่มือมาให้ค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ หูฟังตัวนี้นะคะ เขามีวารันตีด้วยค่ะ ก็คือมีประกันให้ถึง หนึ่ง ปีเลยนั่นเองอ่าส่วนคู่มือนะคะ ก็สามารถลองเปิดอ่านกันได้นะคะ ก็จะมีบอกรายละเอียดการใช้หูฟังอะไรในแนวนี้นะคะ ทีนี้นะคะ ก็มาดูตัวหูฟังกันดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไงกันนะ ตัวหูฟังเนี่ยก็คือจะไม่มีไฟ RGB มานะคะ แต่ว่าทรงตรงนี้มันเหมือนจะมีเนาะ แล้วก็โดยรวมเนี่ยทรงก็ใหญ่ดีนะคะ แล้วก็หูฟังอันนี้เนี่ยก็จะเป็นสไตล์แบบ in-ear นะคะ ก็คือตรงหูฟังอันเนี้ยก็สามารถแบบเสียบเข้ารูหูของเราได้เลยค่ะ แล้วก็มีตัวยางซิลิโคนมาให้นะคะ เอาไว้สำหรับเกี่ยวใบหูกับเราด้วยนะคะ เพื่อแบบว่าตอนใส่เนี่ยมันจะได้กระชับหูของเราแบบไม่หลุดได้ง่ายเนาะ ส่วนหัวเสียบที่ได้มานะคะ ก็จะเป็นหัวแบบ สามจุดห้า มิลนะคะ ก็คือสามารถเสียบใช้กับมือถือเราได้นะคะ แบบมือถือที่มีช่องเสียบแบบ สามจุดห้า มิลนะเนาะ แล้วก็ในรายละเอียดเนี่ยเขาบอกเอาไว้อยู่นะคะว่าสามารถใช้ได้กับทั้ง PlayStation ห้า Xbox แล้วก็พวก Nintendo Switch อะไรอย่างนี้เนาะ ก็คือใดๆที่มีช่องเสียบแบบ สามจุดห้า มิลเนี่ยก็คือสามารถใช้ได้หมดเลยนั่นเองค่ะ ส่วนตัวสายหูฟังนะคะ ก็จะเป็นแบบสายแบนเนาะ แล้วก็เป็นแบบยางซิลิโคนด้วยนะคะ อันนี้ก็รู้สึกว่าดูทนทานทนมือได้อยู่นะคะ เออ ทรงแบบนี้ก็น่าจะช่วยให้สายหักยากอยู่นะ อืม ส่วนตรงนี้นะคะ ก็ตรงหูฟังเลยเนี่ย ข้างหนึ่งนะคะ ก็จะมีช่องเสียบไมค์ตัวแยกให้ค่ะ ซึ่งก็สามารถเอาไมค์แยกของเขานะคะ มาเสียบใช้ได้เลยค่ะ ก็เป็นไมค์แยกอีกตัวหนึ่งเนาะ ก็เสียบได้ง่ายๆแบบนี้เลยเนาะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นไมค์ที่ติดมากับสายหูฟังเลยค่ะ ก็จะให้อารมณ์แบบหูฟังที่มันมีไมค์ที่เอาไว้ใช้เป็น Push to Talk อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะมีพวกปุ่ม control นะคะว่าสามารถเพิ่มลดเสียงได้ แล้วก็ปุ่มกดสั่งการอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ทีนี้นะคะ เดี๋ยวอายจะมาทดลองหูฟังตัวนี้กันนะคะ กับมือถือนะคะ ซึ่งมือถือที่อายจะใช้เนี่ยก็จะเป็นมือถือ vivo สิบห้า Pro นะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยก็จะมีหูเสียบที่เป็น สามจุดห้า มิลอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ลืมบอกไปนะคะว่า ไอตัวที่มันเป็นเปิดปิดเสียงเนี่ย เออ มันเป็นแบบเลื่อนเข้าเลื่อนออกนะ เออ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงอะประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดปิดเสียงก็เลื่อนลงมาสุดนะคะ เปิดเสียงก็ดันขึ้นสุดประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นหัวไมค์นะคะ ตามที่เห็นเลย เอาไว้พูดเข้าไปนะคะ แล้วก็ปุ่มกดสั่งการต่างๆเนาะ ซึ่งก็ตามที่บอกไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองกับมือถือนะคะว่าเมื่อเราใช้หูฟังเนี้ยอ่ะกับมือถือเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการฟังเสียงเก็บเสียงนะคะ แล้วก็การใช้ไมค์เนาะว่าไมค์ที่ติดกับสายมากับไมค์แยกเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองใช้แต่ละขั้นตอนกันเลยเนาะ อันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวอาจจะลองใส่ก่อน <laughs> อันนี้ก็ อารมณ์แบบสำหรับใครที่เป็น สตรีมเมอร์เนาะหรือว่า cast เกมอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบอยากใส่แบบ in-ear เนาะแบบไม่ต้องครอบหัว แล้วถ้าเกิดเป็นแบบ วี ไอ ที่แบบใส่วิกผมในบางทีอ่ะเออใส่ยากไหมนะคะ ก็ตามที่เห็นว่า ไม่ได้ยากนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะ เออ เห็นปะ เฮ้ย มีความแบบ ไม่ได้ยินเสียงรอบข้างแล้วอะ <laughs> ถือว่า เฮ้ย เก็บเสียงได้ดีเลยนะ ก็ถ้าเกิดใครที่เป็นแบบ คนที่อยากจะใช้หูฟังที่อยากเก็บเสียงรอบข้าง ได้ฟังเสียงในเนี้ยชัดๆนะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นแบบ in-ear ด้วยเนาะ มันก็จะดีกว่าแบบครอบหูเนาะ ที่บางคนที่แบบไม่ชอบอะไรที่มาครอบหู แล้วก็บีบ ขมับเราอะเออ ก็น่าจะตอบโจทย์หลายๆคนนะ แล้วก็ลองเสียบค่ะ แล้วก็ ลองเปิดฟังเนาะ เดี๋ยวอาจจะลองเปิดฟังเสียง YouTube ละกันนะ ซึ่งบอกเลยว่า เสียงดังฟังชัดมากอะเสียงดังจนรู้สึกว่านี่เราใส่หูฟังอยู่หรือเปล่าวะ เสียงเหมือนดังข้างนอกอะ หรือจริงๆไอเสียงไม่สนิท <laughs> เปิดคลิปตัวเองนี่แหละ ลดเสียง อ่า พอลดจนปิดก็ไม่ได้ยิน แล้วค่อยเร่งขึ้น อืม ก็โอเคนะ ถือว่าแบบใช้ง่ายอะ่ะ แล้วก็ลองใช้ปุ่มกดนะคะ ว่าลอง stop play ของ YouTube ดู อ่า แล้วก็กดอีกทีหนึ่งเพื่อจะ play ต่อ โอเค ก็จะประมาณนี้นะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะลองอัดเสียงกันนะคะ ด้วยเสียงไมค์ของหูฟังตัวนี้ก่อน โดยที่เราจะเอาตัวไมค์ที่เป็นติดกับสายหูฟังนะคะว่า เสียงออกมาตอนที่เราอัดอะจะเป็นยังไงเนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังทดสอบไมค์นะคะ จากหูฟังค่าย Plextone รุ่น XMOWi RX1 นะคะ โดยไมโครโฟนตอนนี้นะคะที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นไมค์ติดกับสายหูฟังนะคะอ่าเสียงเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เสียงดังไหม เสียงเบาไหม มี noise หรือเปล่านะคะ เออ ก็ลองฟังกันดูเนาะ ทดสอบต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะลองใช้ไมค์ตัวที่เขาแยกออกมานะคะ อ่า หน้าตาเป็นอย่างนี้เนาะ มาลองเสียบกับตัวหูฟังค่ะว่า เสียงไมค์ที่เป็นต่อแยกอะ่ะ มันจะแตกต่างกับเสียงไมค์ที่ติดสายหูฟังหรือไม่นะคะ อ่ะ หารูเสียบก่อน <laughs> ซึ่งตรงเนี้ยมันจะมี แง่งหน่อยๆอ่ะ เห็นไหมนะ อ่า เห็นปะ มันจะมีแง่งนิดนึงนะคะ เสียบเข้าไปตรงล็อกได้เลยนะคะ จะมีล็อกบอกของมันนะ อ่ะ แล้วก็เสียบเข้าไป เนี่ยตรงล็อกมันจะมีอย่างนี้นะคะ แล้วก็ เสียบเข้าไปตรงล็อกของเขา ก็จะได้หน้าตาเป็นอย่างนี้นะ ปรับได้ หมุนได้ ตามต้องการนะคะว่าจะให้เข้ารูปหน้ารูปปากเราอย่างไรเนาะ ตรงนี้ก็ มาลองใส่กันนะคะ ใส่ออกมาแล้วเหมือนแบบเป็นโอเปอเรเตอร์หน่อยๆ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวจะมาทดสอบ เสียงไมค์กันนะคะ กับไมค์ต่อแยกเนาะ ตอนนี้นะคะก็จะเป็นเสียงทดสอบจากไมค์อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ต่อแยกออกมานะคะ ของหูฟัง Plextone รุ่น XMOWi RX1 นะคะ เสียงเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ตรงนี้เราปรับได้เนาะ เดี๋ยวเราลองปรับให้ดูเข้ารูปกับปากเรามากขึ้นนะคะว่า เสียงดังฟังชัดไหม มี noise หรือเปล่า หรือว่ามันดังกว่าเดิมเพราะมันติดปากเราขึ้นใช่ปะเออ รู้สึกยังไงกันบ้างนะคะ อันนี้ก็ลองฟังแล้วก็เปรียบเทียบกันดูเนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็จบการทดสอบเสียงไมค์กันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้กับ accessory ที่เขาแถมมาให้ดีกว่า ซึ่งที่เขาให้มาตรงเนี้ยมันจะมีคลิปหนีบใช่ปะ เนี่ยหน้าตาคลิปเป็นอย่างนี้เนาะ อ่า ก็น่าจะเอาไว้ใช้ใส่กับสายนะคะ แล้วก็ เอาไว้หนีบปกเสื้อเราหรือว่าติดกับเสื้อเรานี่แหละ เพื่อไม่ให้เขาเรียกว่าไงอะ ไม่ให้มันเลื่อนออกหรือว่าหลุดจนเกินไปนะ ดูซิว่าใช้ได้จริงไหม สมมติอาจจะติดไว้อย่างนี้นะคะ อ่ะ ไม่ให้มันกระดุกกระดิกอะเออ ก็ติดติดไว้นะคะ เพื่อที่จะให้ไมค์อยู่กับที่เนาะ ซึ่งในกรณีอย่างเงี้ยมันก็จะดีทั้งแบบว่าถ้าเกิดใครอยากจะใช้เสียงไมค์ที่มาจากสายเลยอะบางทีอะเลื่อนอะมันมันถูถูเสื้อใช่ปะไม่อยากให้มันกระดุกกระดิกเราก็ล็อกมันไว้โดยใช้คลิปหนีบ หรือถ้าเกิดปกติเราใช้ไมค์ที่ต่อแยกติดปากขนาดเนี้ย ไอว่าก็ไม่จำเป็นต้องใช้ปะหรือก็ใช้ก็ได้ปะถ้าเกิดรู้สึกว่าสายมันดูยาวเกินไปอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราลองทดสอบตอนจับเห็นปะ จับเล่นง่ายอยู่นะ หรือถ้าเกิดจับตรงนี้ไม่ถนัดเนี่ยก็หมุน หมุนมาด้านนี้อ่ะ แล้วก็เล่นเกม อ่า ถือว่าจับง่ายๆ แล้วก็ฟังพูดได้ด้วย อ่า ก็จะเป็น rotation ประมาณนี้นะคะ <laughs> และสุดท้ายนี่นะคะสำหรับราคาหูฟัง gaming gear จากค่าย Plextone นะคะ รุ่น XMOWi RX1 ตัวนี้นะคะ ก็อยากจะบอกว่าราคาถูกแสนถูกมากๆเลยค่ะ เพราะว่าราคาของมันอะอยู่เพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ เออ เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับใครที่อยากจะหาหูฟัง gaming gear ราคาสบายกระเป๋าแบบนี้นะคะ ก็สามารถหาซื้อกันได้แล้วนะคะ ซึ่งลิงก์เว็บไซต์ในการกดซื้อตัวนี้นะคะไอก็แปะไว้ใต้กล่อง description แล้วนะคะ หรือว่าจะ search ตัวรุ่นของมันอะได้ที่ Shopee หรือว่า Lazada ก็ได้นะคะ แต่ว่าตัวลิงก์ที่ไอแปะไว้ใต้กล่อง description หรือว่าใต้คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นร้าน Official ทางแบรนด์ของเขาเลยนะคะ ก็สามารถไปกดสั่งซื้อกันได้แล้วนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะกับการรีวิวหูฟัง gaming gear นะคะ จากค่าย Plextone ค่ะ รุ่น XMOWi RX1 นะคะ ก็ตามที่เห็นในคลิปเลยนะคะว่าเสียงต่างๆเป็นอย่างไรอะไรอย่างนี้นะคะ แต่หลักการการใช้หูฟังเนี่ยส่วนตัวไอรู้สึกว่าตัวหูฟังของเขาอะที่เขาให้มานะคะ ซึ่งมันเป็นแบบ in-ear เนี่ยเออมันทำให้รู้สึกว่าเก็บเสียงได้ดีขึ้น คือจะเรียกว่าไงเดียมันลดเสียงรอบข้างได้ดีอะเออทำให้เสียงรอบข้างมันไม่รบกวนแล้วนะคะ เท่ากับว่าถ้าเกิดใครอยากจะได้หูฟังที่อยากจะได้ยินเสียงชัดๆ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกม ดูหนังฟังเพลง หรือว่าจะใช้ในการพูดคุยโทรศัพท์นะคะ เพื่อจะฟังคู่สนทนาเออหรือจะ Discord อะไรอย่างเงี้ยอะในส่วนนี้ไอรู้สึกว่าโอเคเลยนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เราได้ยินเสียงในเกมหรือในมือถือเราได้ชัดขึ้นนะคะ ส่วนเสียงไมค์เนี่ย ส่วนตัวนะ ส่วนตัวเลยไอรู้สึกว่า มันดีทั้งสองแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบที่เขาติดมากับสายหูฟังเนี่ย หรือว่าจะเป็นแบบที่เขาเป็นต่ออันแยกมาเนี่ย เออ ดีทั้งคู่เลย ก็อันเนี้ยอายคิดว่าก็แล้วแต่ชอบ หรือแล้วแต่การใช้งานของแต่ละท่านละกันเนาะว่าอยากใช้แบบไหนนะคะ อยากใช้รู้สึกแบบเท่ๆ ให้ติดกับปากเราอย่างนี้อะไรอย่างนี้ ระหว่าง stream มันรู้สึกแบบเออดูมีมืออาชีพดีอะไรอย่างเงี้ย หรือถ้าเกิดใครไม่อยากใช้ติดกับปากเกินไป อยากให้รู้สึกว่าเอออยู่ช่วงอกประมาณนี้ เพื่อจะซ่อนไมค์ไม่ให้มันเกะกะหน้าตาเราอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบกันไปนะคะ เพราะว่ารู้สึกเสียงทั้งสองแบบเนี่ย มันสามารถใช้ได้ทั้งสองแบบเลยนะ แต่รู้สึกว่าเสียงที่มันติดกับปากเราอะที่มันเป็นไมค์แยกออกมาแล้วมันต่อติดปากเราอะอันนั้นนะก็รู้สึกว่าจะเสียงดังฟังชัดกว่าเนาะ อืม แต่ว่าเสียงชัดทั้งคู่เลย แล้วก็ไม่ค่อยมี noise รบกวนนะ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็ลองตัดสินใจกันเอาเองแล้วกันเนาะ เพราะว่าเรื่องเสียงเนี่ยก็แล้วแต่รสนิยมของแต่ละท่านเลยนะคะ ว่าชอบเสียงสไตล์ไหนแบบไหนเนาะ และสำหรับวันนี้นะคะ อายก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้กันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้อายกันด้วยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดอยากให้อายรีวิวสินค้าแบบอื่น หรือว่า gaming gear แบบอื่นๆอีกเนี่ย ก็สามารถมาคอมเมนต์หรือว่าทักมาพูดคุยบอกกันได้นะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ถ้าเกิดจะมารีวิวหรือว่า stream เกมอะไรหรืออัพคลิปอะไรกันอีกก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ